สวัสดีค่ะ เจออีกแล้ว แสดงว่าเรือลำเนี้ยจะต้องทำงานในเวลานี้ ลมแรงแรงอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ ไม่มีไมโครโฟนด้วย ดังนั้นเวลาลมพัดแรงๆจะไม่ได้ยินเสียง สงสัยบรรทุกเศษเหล็กแน่เลยวันนี้ เรือลำเดิม บรรทุกอะไรก็ไม่รู้ ผักต่างๆกำลังเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ อุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> ปกติเขาไม่กดแตรนะโอ้ยไม่รู้ว่าเรียกว่าแตรหรือเปล่าอ่ะอุ้ยดังปูนเลย <laughs> ตกใจหมด เดี๋ยวจะให้ดูผัก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เป็นผักกาดหอมป่านะคะ วันนี้จะมาเก็บผักกาดหอมป่าไปแกง อร่อยเหมือนแกงขี้เหล็กเลย นี่ยังเป็นใบอ่อนอยู่ ใบอ่อนๆของผักกาดหอมป่าจะมองไม่เห็นหยักเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นหญ้าเจ้าชู้ โอ้ยเอื้อมไม่ถึง เอื้อมไม่ถึง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นลืมผัวค่ะ ลืมผัวสีน้ำตาล ส่วนสีม่วงๆนั้นก็เป็นไก่น้อยผักกาดหอมป่าเยอะมากตรงจุดเนี้ยค่ะ ไก่น้อยก็เยอะ ไก่น้อยที่เป็นสีชมพูม่วงๆนั่นนะคะ นั่นก็เอาไปต้มเป็นน้ำชาดื่ม เป็นวัชพืชยาเหมือนกันไหนลองดูตรงนี้สินี่อะไร โอ้ยก็ยังเป็นลืมผัวอยู่ค่ะ เป็นดงเลย เป็นดง ดงลืมผัว ลมแรงจริงๆ ดูคลื่นก็รู้ค่ะ ลมแรงมาก นู่นน่ะ ยังเป็นลืมผัวสีน้ำตาลขนาดนี้ก็ยังกินได้ดูที่อันนี้จะมีเส้นอยู่ตรงกลางไหม ไม่มีอีกแล้วปกติลืมผัวดึงออกมามันจะมีเส้นอยู่ตรงกลาง แต่นี่คือลืมผัวนะคะ เนี่ย ใบจะอยู่คนละข้าง แล้วก็จะมีดอก ขนาดนี้กำลังอร่อย เออ เก็บดีกว่า ลืมผัวไม่ขม อร่อยดี มีดอกแบบนี้ค่ะ อร่อยนะเนี่ย เก็บสั้นๆขนาดนี้ไม่ต้องหั่นเนี่ยเก็บความยาวประมาณข้อมือดีค่ะกำลังน่ารักจังเลยน่ารักน่ารัก <laughs> แล้วน้องไปเห่าเขาทำไม สวยด้วยตรงเนี้ย โอ้ย ลมแรง หมวกจะปลิว โอ้โห ลมแรง หมวกเกือบปลิว ลมแรงมาก แล้วหมาน้อยก็มีแต่จะเห่าตัวอื่น นี่ค่ะ เก็บเลย มือถือถุง อีกมือนึงเก็บผัก พอลมพัดมาค่ะ หมวกจะปลิวเลย นี่กำลังอร่อย อีกไม่กี่วันก็จะแก่ ชอบกินแบบเนี้ยมันกรุบ เนี่ยค่ะ นี่แหละลืมผัว ลองเก็บไปชิมดูแบบเนี้ยค่ะ มีกรอบแล้วเนี่ยค่ะ เคี้ยวแล้วกรุบๆ ดี นี่เป็นไก่น้อย กินสดก็ได้ จะไปต้มน้ำชาดื่มก็ได้ค่ะ งามจังเลย นี่ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ